เพราะเราไม่กล้าให้เขียนก่อนเรา
โครงการที่เป็นเรื่องของสุขภาพ อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่าก็เป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับ เพราะเรื่องสุขภาพไม่ใช่เฉพาะของคนตาบอด เป็นของคนทุกคนอยู่แล้วนะครับ ทางสมาคมศิษย์เก่ามูลนิธิคอลฟิลด์เพื่อคนตาบอด เราก็เลยมีความยินดีที่เราได้จัดโครงการแบบนี้ด้วยความหวังว่าจะเกิดประโยชน์อย่างกว้างขวางนะครับ นอกจากจะสวัสดี ท่านผู้ เข้าร่วมฝึกอบรมที่นี่แล้วนะครับ ก็ขอสวัสดีไปถึงผู้เข้าฝึกอบรมที่ชม Facebook Live ของเราณขณะนี้นะครับ และถ้าเกิดท่านยังติดตาม ไม่ทันเราก็เอาไปลงในช่อง YouTube ของสมาคมด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามถ้าท่านเจอไลฟ์ของเรานะครับ รบกวนช่วย แชร์ต่อๆไปนะครับ เพื่อที่จะ ให้ กว้างขวางยิ่งขึ้นนะครับ ขออนุญาตเรียนอีกนิดนึงนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของกำหนดการ กำหนดการ บอกไปแล้วบางส่วนอบอกไปแล้วเลยแหละว่าเรามีอะไรบ้างนะครับ บ่ายวันนี้นะครับ เราจะเริ่มกันด้วยโยคะ น่าจะเสร็จประมาณสัก สิบหกหรือสิบเจ็ดนาฬิกาประมาณนี้นะ ท่านก็จะมีเวลาพักผ่อนนะครับ อาจจะกลับห้องนอน แล้วเราก็จะ ทานอาหารเย็นกันประมาณ สิบแปดนาฬิกานะครับ โปรแกรมวันนี้ก็จะประมาณนี้ ส่วนพรุ่งนี้นะครับ เราก็จะเริ่ม เก้าโมง แต่ว่าอยากจะให้ทุกท่านเนี่ยมาลงทะเบียนก่อนนะ อาจจะเริ่มตั้งแต่ แปดนาฬิกาเนี่ย ถ้า รับประทานอาหารและเช้าเรียบร้อยก็เข้ามาในห้องประชุมได้เลยนะครับ เราจะได้ทยอยลงทะเบียนก็เริ่มกิจกรรมนะครับ เก้าโมง เป็นการอภิปรายเป็นคณะนะครับ เรื่องการดูแลสุขภาพด้วยวิถีการแพทย์ตะวันตกและการแพทย์ตะวันออกนะครับ จนถึงเวลาเที่ยงเนี่ยนะครับ พักอาหารเที่ยงแล้วเราก็กลับมาเจอกันตอนบ่ายโมงนะครับ ในหัวข้อ หัวข้ออะไรครับ โภชนะบำบัดกินอย่างไรให้สุขภาพดี ซึ่งในรอบนี้ท่านวิทยากรก็เตรียมของมาแจกด้วยนะครับ อาจจะเป็นผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพนะก็เดี๋ยวรอติดตามกันในช่วงนั้นนะครับ จนถึง สิบหกนาฬิกานะครับ เราก็ เป็นเวลาส่วนตัวของทุกท่านกลับห้องนะครับ รับประทานอาหารเย็นก็คือ สิบแปดนาฬิกาเหมือนเดิมนะครับ วันที่สามครับ เราเริ่มประมาณ แปดนาฬิกาสามสิบนาที เราก็จะสรุปทุกอย่างนะครับ แล้วก็มีการแบ่งกลุ่ม น่าจะเป็นสองกลุ่มนะครับ อยากจะให้ท่านช่วยกัน ระดมความคิดว่าที่รับฟังข้อมูลมาทั้งหมดเนี่ย เอ่อท่านจะประยุกต์ให้เหมาะกับ ไลฟ์สไตล์ของทุกท่านอย่างไรบ้างนะครับ บางท่านอาจจะมีประสบการณ์ เฉพาะตัวหรืออะไรก็ตามแต่ แล้วก็มาแลกเปลี่ยนกันในช่วงนั้น แล้วก็จะมีการนำเสนอด้วยนะครับ ผลของการแบ่งกลุ่ม เที่ยงเราก็รับประทานอาหารกลางวันนะครับ ส่วนบ่ายโมงเราจะมีพิธีมอบวุฒิบัตร แล้วก็การประเมินผลนะครับ รวมถึง post test นะครับ จะอยู่ในช่วงบ่ายทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็คือภาพรวมของ เอ่อกิจกรรมที่จะเกิดขึ้นนะครับ ในสามวันที่เราเจอกัน เอ่อ ท่านนายกจะมีอะไรมาปฐมนิเทศเพิ่มเติมนะครับ เรียนเชิญท่านอาจารย์ฉลองครับ
ท่านคณะกรรมการบริหารสมาคมศิษย์เก่าแล้วก็อาสาสมัครรวมทั้งท่านผู้เข้ารับการอบฝึกอบรมในครั้งนี้ทุกท่านนะครับ ก็อย่างที่ท่านเลขา คือคุณสุทัศน์ปึงศิริพัฒนาได้เกริ่นให้ท่านทราบแล้วว่า วันนี้เรา มาทำอะไรกันที่นี่ แล้วก็ทำไมถึงจะต้องมีการเชิญวิทยากร มาให้ความรู้กับพวกเรา จริงๆความรู้พวกนี้ ไม่ต้องมีใครมาบอกเราก็รู้เราเกิดมาเราก็รู้อยู่แล้ว พอเกิดมาจากท้องแม่ปั๊บเราก็ควานหานมแม่กินแล้ว เพราะเราหิว เราปวดท้องอยากถ่ายอุจจาระ เราก็อ้าปากแล้วถ่ายอุจจาระออกมาทางปากใช่หรือเปล่า เอ๊ะอันนี้อันนี้ไม่แน่ใจนะเพราะว่าตัวผมเองถ่ายทางทวารหนักคนอื่นถ่ายทางไหนผมไม่รู้ อืม อืมอันนี้อันนี้ใบ้ข้อสอบไปนิดหนึ่ง จริงๆแล้วก็คือ ความรู้เนี่ย มันมีอยู่สองด้านสองทางก็คือ ความรู้ที่เกิดจากสัญชาตญาณ คือมันเกิดเองทุกคนไม่ต้องมีใครมาสั่งมาสอน เช่นหิวก็อยากกิน ง่วงก็อยากนอน อ่าแล้วก็ พอโตขึ้นมาก็อยากมีคู่อะไรอย่างเงี้ยมันเป็นสัญชาตญาณ ไม่ต้องมีใครมาสอนไม่ต้องมีใครมาแนะนำทำได้ เห็นใคร เอาปืนมาหันหน้ามาทางเราเราก็หลบเรากลัวตาย ทั้งๆที่เราก็ไม่รู้หรอกว่าไอ้ปืนนั้นมัน มี เอ่อร้ายแรงยังไงแต่เรากลัวไว้ก่อน อันนี้คือสัญชาตญาณนะครับ แล้วก็อีกความรู้อีกอันนึง ต้องเรียน ความรู้ต่างๆเนี่ย ที่มนุษย์มีเหนือ สัตว์และสิ่งที่มีชีวิตทั้งหลายในโลกนี้ก็คือการศึกษาเล่าเรียน แม้แต่พระพุทธพระพุทธเจ้าของเราเนี่ยนะครับ ถึงแม้ว่าท่านจะตรัสรู้เองโดยชอบแต่ว่าท่านเรียนมาหลายร้อยหลายพันหลายหมื่นชาติ สะสม ปัญญาบารมีมามากมาย เพราะฉะนั้น ถ้า พวกเราที่ ไม่บอกว่าตัวเองไม่ค่อยรู้อะไรจริงๆพวกเรารู้อยู่แต่ความรู้เราลืมไปเราไม่ได้เอามันมาใช้ เราก็เลยคิดว่าเราไม่รู้ การที่เรา ไม่ได้เอาความรู้ ที่สะสมไว้ในชาติก่อนๆมาใช้เนี่ย เพราะอาจจะ ชาติที่แล้วอาจจะไปเกิดเป็นสัตว์อะไรที่มัน ไม่ได้ใช้สมองมั่งก็เลยชาตินี้ก็เลยลืมไป อันนี้เป็น เป็นที่มาที่ไปว่าทำไม มนุษย์จึงต้องเรียน ทั้งๆที่สัญชาตญาณก็มีทุกคน แล้วก็แตกต่างกันตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น <coughs> วันนี้ ที่มาของการจัดโครงการของสมาคมศิษย์เก่าเนี่ย ที่จัดมาสามรุ่นแล้วเนี่ย ก็มีคณะกรรมการบริหารเนี่ย ก็มาคุยมาปรึกษาหารือกันว่า เราจะทำอะไรที่มันเป็นประโยชน์ กับ สมาชิกของเราและผู้ที่มีความเกี่ยวข้องที่เป็นคนตาบอดด้วยกันเนี่ย เราก็มาคิดว่าการดูแลสุขภาพ มันเป็นเรื่องสำคัญ คนตาดีเนี่ยเขาโฆษณาประชาสัมพันธ์กันมีฟิตเนสมีนู่นนี่นั่นทำอะไรต่อมีอะไร เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเพื่อให้ชีวิตยืนยาว คณะกรรมการก็มาคิดว่าแล้วตาบอดทำได้ไหม จะทำอย่างไร นี่คือเป็นที่มาของการเกิดโครงการนี้ขึ้นมานะครับ เมื่อ เรา ตกลงกันเรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็เขียนโครงการไปขอทุน จากกองทุน กองทุนส่งเสริมและพัฒนาชีวิตของคนพิการเนี่ย ก็ได้รับคำชมจากคณะกรรมการ กองทุนว่า เป็นโครงการที่ดีเป็นโครงการที่น่าสนใจ และสามารถนำมา ปฏิบัติได้ โครงการเราไม่ถูกท้วงติงเลย พอเสนอเข้าไปปั๊บเขาก็อนุมัติปุ๊บ ซึ่งก็ ถือว่า เป็นนิมิตหมายที่ดีที่พวกเราที่เป็น คนพิการทางการเห็นเนี่ย จะได้มีโอกาส รับรู้และ นำสิ่งที่รู้เนี่ย มาปฏิบัติ การปฏิบัติของเราเนี่ย มันจะเกิดประโยชน์กับใครครับ เกิดประโยชน์กับตัวของเราเองใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย ทำอะไรที่ได้ประโยชน์กับตัวเองเนี่ยเป็นประโยชน์ไหมครับ อ่าเป็นประโยชน์แน่นอน บางเรื่องบางอย่างทำแล้วเกิดประโยชน์คนอื่นเรายังทำเลย เช่น เป็นหมอนวด นวดแล้วใครเกิดประโยชน์ครับ ลูกค้าที่ถูกนวดไอ้เรานะเกิดประโยชน์เราได้ตังค์ใช่ไหม แต่บางทีก็นวดฟรีเหมือนกันนะ จริงไหม อ่าหมอนวดบางคนนวดให้ฟรีนะ เพราะละเพราะว่าบางคนเนี่ยเขาเจ็บป่วยจริงๆแล้วเขาก็ไม่ค่อยมีเงินเราก็ แหมหมอนวดเราก็ไม่ใช่รวยแต่เราก็มีเงินอะนะ อย่างน้อยๆเราทำมาตราสามห้าเดือนละเก้าพันเนี่ย นวดให้ฟรีสักนิดจะเป็นอะไรไปนะ อันนี้เขาเรียกว่าทำประโยชน์ให้เกิดขึ้นกับผู้อื่นอ่า แต่การออกกำลังกาย และการดูแลสุขภาพ เป็นเรื่องของการทำให้กับ ตัวเราจริงๆ เพราะฉะนั้น วันนี้ เรามา ฝึกอบรมเพื่อให้เกิดประโยชน์กับตัวเราจริงๆสามวันนี้จะเป็น สามวันที่มีคุณค่า คุ้มค่าที่พวกเราเนี่ย ได้เสียสละมา ถึงแม้ว่า บางท่าน อาจจะเคยรู้แล้วอาจจะเคยทำอยู่แล้ว แต่ว่า ก็คงจะไม่ครบถ้วนบริบูรณ์ ยังขาดอย่างหนึ่งอย่างใดไปก็ได้ มีหลายหมวดวิชาตามที่ท่านเลขาได้บอกมาสักครู่เมื่อสักครู่ว่า วันแรกเนี่ยช่วงบ่ายเป็นอะไรครับ โยคะ โยคะเนี่ย ท่านฟังแล้วเนี่ยโดยที่ยังไม่ได้เรียนเนี่ยท่านคิดว่ามันทำอะไร ออกกำลังกายออกกำลังกายโดยท่ายังไง ยืดเส้นยืดสายนอนหงายนอนคว่ำนอนตะแคง อืม ก็คือเหยียดยืดดัด ร่างกาย เพื่ออะไรครับ เพื่อให้เกิดอะไรขึ้น เส้นสายมันได้ยืด กล้ามเนื้อได้ผ่อนคลาย แล้วก็เลือดลมไหลเวียนดีแล้วร่างกายแข็งแรงไหมครับ ร่างกายก็แข็งแรงร่างกายใครครับ ร่างกายเราเอง เราทำโยคะแล้วให้คนอื่นแข็งแรงได้ไหมครับ อธิษฐานจิตแผ่ส่วนกุศลให้เขา ข้าพเจ้านายฉลองสุจริตธรรมทำโยคะวันนี้ ขออุทิศส่วนกุศลให้กับนางจุดๆมีร่างกายแข็งแรงได้ไหม เออมันน่าจะได้นะทีเวลาใส่บาตรพระทำไมทำอย่างนั้นได้แล้ว <laughs> ก็เลยอย่างกันนะ พูดไปพูดมาหาเรื่องแกวะพระอีกอืม เดี๋ยว <laughs> นรกมีจริงนะเอ๊ะแต่ผมไม่เคยเห็นนะใครเห็นนรกมีจริงมาบอกผมด้วยนะ <laughs> โอ้โหอยู่อยู่สุพรรณโอ้ตายแล้วบ้านผมเอง ผมคนเกิดสุพรรณนะไปวัดไผ่ลงวัวหนเดียวกลัวเปรตกลัวเปรต เพราะฉะนั้นเนี่ย เมื่อเรารู้แล้วว่า สิ่งที่เราจะเรียนสามวันเนี่ย ประโยชน์ได้กับตัวเราแน่นอน แต่ผมจะมีข้อ ให้พวกเราเนี่ย ได้สังเกตไว้อย่างว่าระหว่าง สุขภาพทางกายกับสุขภาพทางใจเนี่ย ท่านคิดว่าส่วนไหนเป็นส่วนสำคัญมากกว่ากัน ทางอ่าทางกายว่าสำคัญใช่ไหม แล้วถ้าเกิดปัญญาอ่อนล่ะ ร่างกายอ้วนปีเลยแข็งแรง แต่ว่า ปัญญาอ่อน ดีไหมครับ อืม ไม่ดี ความคิดเฉลียวฉลาดปราดเปรื่องจบปริญญา เอกสามใบ แต่ว่าเดินสะเงาะสะแงะ ไม้เท้าสองอันยังช่วยพยุงไม่ไหวต้องไปหาสาวๆมาช่วยอุ้ม ดีนะครับ เอาก็ปัญญาดีแล้วนะเก่งมากเลยนะ ไอน์สไตน์สู้ไม่ได้นะ แต่ว่า <laughs> เดินที่ไหนก็น้ำลายยืด ไม่เอา สรุปแล้วก็คือมันดีทั้งสองอย่างใช่ไหมครับ ทั้งกายแข็งแรงและก็ จิตใจดีเฉลียวฉลาด ทีนี้ผมจะพูดให้เห็นภาพว่า ในระหว่างร่างกายแข็งแรงเนี่ย กับจิตใจเนี่ย
คืออาจารย์วิริยะมาก
มันต้องสัมพันธ์กัน ร่างกายแข็งแรงเนี่ยถ้าจะเปรียบนะ
ก็ต้องมีของการรับ
เออเปรียบ <coughs> เหมือน รถยนต์ก็ได้
เสียงเลยครับ
รถยนต์เบนซ์ราคาแพง รถยนต์รถหรูอะไรก็แล้วแต่ราคาแพงๆให้คนเมาขับ รถเบนซ์คันนั้นมันจะเป็นยังไงครับ ชน พัง เอ้ามันแพงนะชนได้ยังไงอ่ะ เพราะคนเมาขับ <laughs> นะ ในขณะเดียวกัน รถแท็กซี่โตโยต้าไฮลิส โตโยต้าอะไรก็แล้วแต่ คนรูปหล่อแข็งแรงสมองดีขับ ชนไหมครับ คนคนแข็งแรงขับรถ ถูกๆไม่ชนใช่ไหม อืมขับดีแล้วถ้าเป็นเราเราจะเลือกนั่งรถใครดี คนเมาขับกับคนสติสมองปัญญาดีขับ ตาบอดขับ บริษัทประกันไหนรับประกันบ้างโน้ <laughs> อ่ะสรุปแล้ว ทั้งสองอย่างต้องอาศัยซึ่งกันและกันทั้งกายแล้วก็ใจเนาะ ที่เขาเรียกว่า อะไรนะ ใจเป็นนายกายเป็นอะไรครับ กายเป็นบ่าว เออ ถ้าเกิดคนเราใจไม่ดีสักอย่างเนี่ยสุขภาพจิตไม่ดีอ่ะ กายก็ คงจะไม่มีใครสนใจเนาะ รูปหล่อปัญญาอ่อนกับ รูปไม่หล่อเหมือน มหาชัยวัฒน์เนี่ยแต่ว่า แต่ว่านิสัยดีดีเนี่ย น่าจะคบ ใครดี
ไอ้มหายิ้มไม่มาหา
อืมอืม เพราะเพราะฉะนั้นเนี่ยที่ผมจะมาชี้ประเด็นสองเรื่องเนี่ยมันจะอยู่ใน ชั่วโมงของการบรรยายของวิทยากร ทั้งสามวัน ผมมาฉายหนังตัวอย่างให้ท่านมีความเข้าใจว่า สิ่งที่ท่านจะได้รับความรู้ทั้งสามวันเนี่ยมันเกี่ยวข้องกับตัวเราจริงๆและมันจำเป็นจริงๆข้อสอบพรีเทสที่ผมออกมาเมื่อกี้เนี่ยจริงๆอยากจะออกสักร้อยข้อแต่เกรงใจ เกรงใจที่ว่าเดี๋ยววิทยากรไม่รู้จะบรรยายเรื่องอะไรเพราะว่าท่านรู้หมดแล้ว เอาแค่สิบข้อนี่บางคนได้ได้ได้เก้าข้อไหมแปดข้อไหมได้ยังไง หรือได้สิบเต็มทุกคน ก็คงไม่สิบเต็มทุกคนนะ แต่ก็ถือว่า อันนี้เป็นความรู้พื้นฐาน ถ้าจะเปรียบเทียบเมื่อกี้ว่าความรู้ขั้นสัญชาตญาณก็ได้ สัญชาตญาณนี้ไม่ต้องสอนนะ รู้เองโดย ธรรมชาติเลย แต่ว่าความรู้บางเรื่องบางอย่างต้องเรียนต้องสอน เช่นเรื่องนวดเนี่ย ทุกคนนวดเป็นนะไม่ต้องมาเรียนที่ครูเครื่องด้วยนวดได้ แต่นวดดีไหมครับ ไม่ดี นวดยายเป็นไงครับ ยายซี่โครงเคล็ดเก่าๆเข้าไปอีก แต่ถ้าเกิด มาเรียนที่ครูเครื่องแล้วเป็นยังไงครับ นวดดีขึ้น นวดเก่งขึ้น มีคนชอบมากขึ้นได้สตางค์ อันนี้เป็นเรื่องเปรียบเทียบว่า ความรู้บางอย่างต้องเรียนถ้าไม่เรียนมันรู้เองไม่ได้หรือรู้ได้ก็รู้แบบผิดผิด เพราะฉะนั้น ที่ เรามานั่งในวันนี้ ไม่ใช่เรื่องเสียเวลา ไม่ใช่เรื่องเสียโอกาส แต่เป็นเรื่องได้ ได้ทุกด้าน นอกจากจะได้มาอยู่โรงแรมสบายๆรับประทานอาหารอร่อยๆได้รู้จักเพื่อนมีเพื่อนเพิ่มขึ้น มีสุขภาพจิตดีขึ้น เฉลียวฉลาดมากขึ้น คุ้มค่า ทางกองทุนเนี่ย ได้ให้คอมเมนต์มาสองรุ่นที่ผ่านมาเนี่ยนะครับเพราะว่า โครงการเราเนี่ยเป็นโครงการที่มหัศจรรย์มาก โครงการอื่นๆเขาขอ เปิดรุ่นเดียวจบ แต่โครงการรุ่นของสมาคมศิษย์เก่า เรื่องเดียวเปิดสามรุ่น เพราะอะไรเพราะว่า คุณไวรัสแกมา คุณโควิดแกมานะ เออเขาก็เลยห้าม ใกล้ชิดกัน ทำให้เราเนี่ย เปิดทีเดียวร้อยกว่าคนไม่ได้ ต้องเปิดได้ทีละสามสิบสี่คนสามสิบสี่คน อ้าว ก็เลยทำให้โครงการเนี่ยมันยืดมาถึงสองปีเป็นโครงการที่ เอ่อถ้าจะว่ามีประโยชน์มันก็มีประโยชน์คุ้มค่าก็คุ้มค่า แต่ คณะกรรมการบริหารเหนื่อย เหนื่อยเพราะว่าอะไร ประการแรกเลย กว่าจะเชิญท่านมาร่วมโครงการเนี่ยกว่าจะหลอกท่านมาได้เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หลอก เชิญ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  กว่าจะเชิญชวนท่านมาได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายนะ คุณโยยอดเพชร ถามดูได้รับโทรศัพท์จนโทรศัพท์พังเป็นเครื่องเครื่องไปแล้ว เดี๋ยวคนโน้นเข้าเดี๋ยวคนนี้ออก เดี๋ยวคนโน้นอย่างนั้นเดี๋ยวคนนี้อย่างนี้ สารพัดปัญหา แล้วก็ พอได้ คนเข้าเรียบร้อย โรงแรมได้เรียบร้อย เงินมีแล้ว อยู่ๆสบคสั่งระงับ ห้ามชุมนุม เกินกี่คนกี่คน โครงการล่มไปอีกแล้ว ต้องมาบอกคืนโรงแรมแล้ว โรงแรมก็เสียใจบอกโอ้ย โรงแรมก็จะไปไม่รอดแล้วนะเงินเดือนเจ้าหน้าที่เดือนหนึ่งเป็นล้านนะมีรายได้เดือนไม่ถึงแสนนะอยู่ได้ยังไง ที่เรามาจัดวันนี้โรงแรมดีใจนะ ดีใจที่ว่ามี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 คนมาช่วย ทำให้กิจการเขาอยู่ได้ อันนี้เป็นหลักธรรมชาติ เพราะฉะนั้น ทั้งสามวันเนี่ย เรา มีความตั้งใจ จริงๆรายละเอียดของของหลักวิชาความรู้ต่างๆเนี่ย เอ่อถ้า ท่านวิทยากรอาจจะให้พวกเราไม่ครบด้าน แต่ว่า ผมในฐานะที่มีความรู้เอ่อเพราะเกิดนานเนี่ย ก็อาจจะแชร์ประสบการณ์เรื่องเกิดนานว่าสมัยก่อนเนี่ย เอ่อสมัยที่ผมเป็นเด็กๆเนี่ยถนนมันไม่มีลาดยางหรอกถนนมันเป็นถนนดินผมก็จะเล่าเล่าให้ฟัง แล้วพวกท่านก็นึกตามไม่ออก ถนนดินมันยังไงวะ แต่ว่าผมก็เล่าอ่ะเพราะผมถือว่าผมเกิดนาน ความรู้บางอย่างมันก็อาศัย ประสบการณ์การสั่งสมนะ ผมก็จะสอดแทรกให้พวกเรา มีความรู้ขึ้นทุกๆวัน แล้วก็ถ้ามีบางช่วงยังกับวันสุดท้ายเนี่ย วันสุดท้ายนะครับพวกเรา เตรียมความรู้ที่เป็นความรู้พื้นฐานของพวกเรา บวกกับความรู้ที่วิทยากรให้ทั้งสามวันเนี่ย เอามาพูดในที่ประชุมที่เรียกว่าแบ่งกลุ่มนะ แบ่งกลุ่มตรงนี้แหละ เราในฐานะเป็นคนมีความรู้สมองดีจิตใจดี สามารถเอามาพูด ใน กลุ่มนั้นๆในกลุ่มที่เราอยู่นะให้เขาฟัง ว่าเรารู้อะไรบ้าง แล้วเราต้องการ ให้มีการเปลี่ยนแปลงพัฒนาอย่างไร วันนั้นจะเป็นวันสำคัญของพวกเรา บางคนอาจจะบอกว่ามาไม่มีประโยชน์เลยไม่ได้พูดอะไรสักอย่างมาฟังอย่างเดียว ไม่จริงครับ วันที่ยี่สิบสามเป็นวันที่ท่านจะได้พูด แล้วถ้าใครเก่งจริง เพื่อน ทำหน้าที่ให้มาเป็น ผู้นำเสนอ นะ ก็ เตรียมข้อมูลต่างๆในกลุ่ม มานำเสนอ เพราะว่า ความรู้ที่ท่านได้นำมาพูดตรงนั้น ทางคณะกรรมการบริหารสมาคมศิษย์เก่า จะรวบรวมเก็บเอาไว้แล้วก็ เสนอหน่วยงานที่เขาให้สตางค์เรามา เพื่อว่า พอจะขอโครงการใหม่เนี่ย ถ้าโครงการเก่ามันดี มีคนสนใจมากๆขอใหม่เท่าไหร่เขาก็ให้ เขาอยากให้ถ้าเราเอามาทำแล้วเกิดประโยชน์ แต่ถ้าเกิด จัดไปแล้วคนก็ไม่ฟัง หลบหลบหลีกหลีกแอบไปนอนกันบนห้อง มีคนฟังอยู่ไม่กี่คนโครงการหน้าขอไปเขาก็ไม่ให้ แล้วตอนเนี้ย Facebook Live ด้วยไลฟ์สดด้วย เออนอกจากไลฟ์สดแล้วยังมีวิดีโอบันทึกไว้อีก พอกตอนเนี้ยเจ้าหน้าที่พอกเขานั่งดูอยู่ที่สำนักงานนะ อย่านึกว่าเขาไม่ดูนะเพราะว่าเขาถามผมแล้ว ว่าโครงการเนี่ยจะจัดเมื่อไหร่ ก็บอกไปว่าวันที่ยี่สิบเอ็ดถึงวันที่ยี่สิบสาม อ่า Facebook Live ด้วย ตอนนี้เขาดูอยู่นะ เนี่ยที่ผมพูดเนี่ยผมอยากโชว์ว่าผมเนี่ยหล่อ อ่าได้ออกทีวีเออไม่ใช่ออกทีวีออก Facebook Live อืม เดี๋ยวพวกเราถ้าเกิด ท่านหนึ่งท่านใดที่ถูกเรียกขึ้นมาถามปัญหา อะไรต่างๆเนี่ยนะครับ พยายามโชว์หน่อย อย่าหลบหน้า เตรียมความรู้ความสามารถตอบ คำถามตอบได้ไม่ได้ตอบไปก่อน เพราะอย่างน้อยๆลูกหลานเราอยู่ที่บ้านจะได้ดูว่าเออคนลุงเรามาประชุมจริงนะเออ บรรดาเมียที่บ้านจะได้รู้ว่าสามีมาประชุมที่นี่จริงนะไม่ได้แอบไปบ้านอื่นนะ อืมเป็นการยืนยันได้นะ เนี่ยผมไม่ค่อยชอบ Facebook Live กับอีตรงนี้แล้ว เนี่ยถ้าเป็นงานอื่นผมหลบไปนานข้างบนแล้วนั้นจะบอกให้ แต่อีตอนนี้หลบไม่ได้อ่ะ อ่าเพราะว่า ใครๆเขาก็ดูอยู่นะ อืมเพราะฉะนั้น ที่ พูดเกริ่นมาให้ฟังทั้งหมดเนี่ยเหมือนการโฆษณาสินค้านะ ชี้ชวนให้พวกเราอยาก อยากอยู่อยากฟังอยากอบรม ส่วนรายละเอียดของความรู้แต่ละด้านเนี่ย จะเปิดโอกาสให้วิทยากรแต่ละท่านที่คณะกรรมการบริหารได้เชิญมาเนี่ยได้มาเผยแพร่ให้เราฟังนะ เพราะว่าถ้าเกิดผมมาแย่งเขาพูดหมดเนี่ยเดี๋ยวเขาได้สตางค์แต่ผมเหนื่อยนะ อ่าถ้าผมพูดนี่ฟรีนะเนี่ยในฐานะที่เป็นเจ้าของโครงการเนี่ยแต่ว่าคนที่ถูกเชิญมาเนี่ยอืมก็ได้ตังค์นะผมก็อิจฉาก็อยู่นะ ไม่เป็นไรผมอธิษฐานไว้แล้วว่าเกิดหน้าชาติหน้าชั้นใดขอให้ผมได้เป็นวิทยากรบ้างเถิดอืม อืม ตอนนี้ก็คิดว่าเวลาอันสมควรแล้วนะพวกเราเนี่ย บางคนอาจจะไม่ทานข้าวเช้ามาจริงว่ามาแล้วนะ เดี๋ยวตอนถึงเวลาเที่ยงเนี่ยวันนี้จะมีอาหารจากทางโรงแรม ซึ่ง ประกันคุณภาพได้เป็นอาหารที่บุฟเฟ่มีหลายอย่างหลายชนิด ขอให้พวกเรา เรียกร้องได้นะ เติมได้เพิ่มได้ ไม่จำกัด รับรองว่าอาหาร ถูกอกถูกใจพวกเราแน่นอน ถ้าไม่ถูกใจจริงๆเดี๋ยวผมจะพาไป ซื้อลาบส้มตำข้างโรงแรมให้กิน อืม อันนี้แน่นอนเลยใช่ไหมลาบส้มตำ แล้วมีขายจริงๆนะไม่ได้พูดเล่นอยู่ข้างโรงแรมเนี่ย นะ เพราะฉะนั้นวันนี้โอกาสนี้เวลานี้ก็พอสมควรแก่เวลานะ โอ้โหพูดแล้วยิ่งอยากเข้าไปใหญ่งั้นงั้นผมขอ โอกาสนี้ปิดปฐมเอ่อก็ เอ่อเขาเรียกอะไรนะการปฐมอะไรนะ ปฐมนิเทศแหมเนี่ยผมปัญญาไม่ดีจนตรงมันแก่นี่แหละ อีตอนเมื่อก่อนนี่ผมเก่งนะผมพูดปุ๊บปุ๊บปุ๊บแต่ตอนนี้ผมพูดไปผมต้องนึกไปนะ เอ๊ะสมองผมนี่มันเริ่มไม่สามัคคีกับผมแล้วนะเนี่ย เดี๋ยวผมจะต้องฟังวิทยากรมาบรรยายนะว่า ถ้าคนอายุมากแล้วจะต้องทำตัวยังไงนะ คนอายุน้อยทำตัวยังไง ว่ามันจะได้อยู่ในสังคมด้วยกันได้นะ มีใครบอกมีเมียเยอะๆนะ ผมผมไม่ใช่ผมนะ โอ้อย่ามายุให้ผมมีเมียเยอะๆอย่าหลอกให้ผมตายเร็วผมผมรู้ทัน เออผมผมรู้ทันนะโอ้ตายจริงนะจะบอกให้ อืมโควิดยังสู้ไม่ได้เลยอ่ะอืม โควิดยอมแพ้ใครขืนมีเมียเยอะตายก่อนโควิดแน่นอน เอาก็ตอนนี้ก็ขอปิดการปฐมนิเทศไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับเพื่อให้พวกเรา ได้ลงไปรับประทานอาหารกลางวันอย่างอร่อยอร่อย